นี่คือฝีมือพี่เล่บ่มนะครับ สามมือไหว้
งาน
บ่มแค่สามวันครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ อ้อยคั้นน้ำเงินล้านนะครับ โดยทีมงาน ทีมงาน ไก่ย่างพันนักสู้นะครับผม นี่คือผมบ่มไว้นะครับ พันอ้อยนี่ซื้อมาจากไร่พี่โจ๊กเกอร์นะครับ ที่อำเภอกุมภวาปีนะครับพิกัดแถวแถว พิกัดบ้านเจียม หนองบัวแดง อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่คือฝีมือพี่เล่บ่มนะครับ สามมือไหว้
งาน
บ่มแค่สามวันครับ
สองสามเหมือนกัน
ไอฝากถึงน้องเชยังไม่ตายนะครับ ที่ใช้ชื่ออะไรอ่ะชื่อ YouTube อ่ะ อ่า Gmail อ่ะเชยังไม่ตายนะครับ ดูนะครับ นี่บ่มสามวันนะครับ บ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ที่สอบถามมาวันนั้นนะครับ ว่าพี่เอาไว้ในร่มหรือเปล่า เอาไว้ครับผม นะครับ นี่บ่มสามวันนะครับผมครับ อ้อยคั้นน้ำเงินล้านนะครับ โดยทีมงานพันนักสู้นะครับผม นี่คือบ่มสามวันนะครับ พี่น้องดูเอานะครับดูชัดชัดดูให้มันลึกลึกดูให้ใจเล็กเล็กนี่มันจะแน่นเพียงไหนสันดอกว่าครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้บ่ม วันสองวันมั้งครับเนี่ยอืมก็โอเคอยู่ครับสวยงาม นะครับ รากเขาก็ขึ้นมาอยู่นะครับ อืม แต่ตุมุติมิ นะครับ เดี๋ยวดูดูอันนี้ด้วย อืม นี่นะครับ อันนี้ชุดหลังนะครับ บ่มครับ การปลูกก็มี หลากหลายวิธีครับทำไมผมต้องบ่มนะครับเพราะ พื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินดำ ถ้าเขาแห้งนะฮะ เขาจะแข็งมากๆนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องบ่ม นี่นะฮะอันนี้เพิ่งสับแช่นะครับ ทำไมผมต้องบ่มนะครับ ก็นี่แหละครับ ดินพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เวลาเขาแห้งเขาจะแข็งมากครับผม แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นนี่ยังไม่ใช่บทสรุปนะครับ โคโลเคเล คืออันนี้ผมคิดเองว่าผมทิ้งตอฟางไว้เนี่ย เพื่อที่จะคลุมดินให้เขาชุ่มชื้นนะครับ แต่นี่ผม เห็นพี่เลงผมปลูกแล้วเนี่ยคือดินมันแข็ง ฮะแข็งแล้วก็ ดินแข็งแล้วปลูกยากผมก็เลย ให้รถไถ มาพรวนดินให้ครับเนี่ย พรวนดินเสร็จ พี่เล่บอกอืมไม่ยาก เราต้องรู้จักธรรมชาติถ้ามันแข็งพี่เล่บอกต้องทำให้มันนุ่มสิ ด้วยการเอาน้ำมาเท นะฮะ ดินเอาน้ำมาเทปุ๊บ แล้วก็ พอ ดินเขานิ่มแล้วก็ลงปลูก เนี่ยฮะพี่เล่วางแค่ครึ่งลำ ก็คือให้ตาเขาเสมอกับ แนวพื้นดิน เสร็จปุ๊บ พี่เล่ก็เอาฟางกลบ ฮะ นี่ก็ยังไม่ใช่บทสรุปนะครับผม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าเสร็จจากตรงนี้นะฮะถ้าเสร็จจากตรงนี้นะฮะ ก็จะไปปลูกที่ขอนแก่นนะครับ บางท่านอาจจะเอ้า ทำจริงหรือเปล่าวะ ทำจริงครับ กว่าที่พวกผมจะออกมานี่ครับบางวันบ่ายสองโมง ก็ต้องตอนเช้าก็บางวันก็สิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าเปิดร้าน ทำไก่ไว้ขาย บางทีลูกค้า มาเงี้ยบ่ายสองบ่ายสามถึงมาคือผมทำทุกวันครับทำไปเรื่อยๆครับผม กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะครับแล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับผม ผมสัญญาไก่ย่างนะครับ ผมสิเฮ็ด อ้อยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เน้นผลิตไม่เน้นบริโภคคือเน้นทำเองไม่เน้นซื้อไม่เน้นจ่ายเน้นทำเองเน้นผลิต คือเกษตรพึ่งพาตนเองนะครับ เนี่ย ถ้าผมจะจ้างคนมาทำเนี่ยแป๊บเดียว แต่พวกผมอยากจะทำไปเรื่อยๆแต่ก็คงจะจ้างแล้วล่ะครับเพราะว่าที่ขอนแก่นก็รออีกแปลงหนึ่งนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ทำอ้อยอย่างเดียวอย่างพี่เล่ก็ไม่ได้ทำ ไก่ย่างอย่างเดียวไม่ได้ปลูกอ้อยอย่างเดียว พี่เล่เป็นนายช่างใหญ่งานพี่เล่เยอะแยะ ผมมีออเดอร์ อ่าสั่งทำบล็อกกระถางมา สิบกว่าอันนะฮะสิบกว่าบล็อก ผมก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลยผมบอกว่าช่วงนี้ผมยังไม่ว่างผม ปลูกอ้อยอยู่ครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะแล้วเราก็ มา ปลูกอ้อยคั้นน้ำ ขายไปด้วยกัน ครับผม เนี่ยฮะ ถ้าไม่โดนน้ำแข็งโป๊ก นะแข็งมากดินดำน้ำดี ผมรู้ว่าอ้อยผมสวยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยครับบ่มโอ้ยพี่เล่บ่มหากได้สวยงามมากเลยไอ เรามาปลูกอ้อยคั้นน้ำไปด้วยกันนะครับผมทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราจะทำให้เป็นอ้อยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ ที่ขอนแก่นนี่ผมเชิญพี่โจ๊กเกอร์ มาช่วยด้วยนะครับมาช่วยปลูกนะครับ เพราะว่าผมสั่งซื้อพันธุ์อ้อยจากพี่โจ๊กเกอร์นะครับ อุ้ยหักไหมมาโผล่มาเหลือแท้ไอ เออครับผมครับ เนี่ยครับพี่เล่บอก เกิด เนี่ยครับฟางก็ไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะว่าอยู่ทุ่งนาอยู่แล้วนะครับพี่พี่เล่ปลูกแค่เนี้ย อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับปลูกแค่เนี้ย แล้วก็เอาฟางกลบพี่เล่บอกเกิด เพราะว่าพี่เล่ทำมาแล้วนะครับ <laughs> เกิดทุกหลุมครับผม แล้วทำไมต้องมีไม้ปิ้งไก่มาเสียบไว้ เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือไก่ย่างพันนักสู้ อ้อยเงินล้าน อ้อยคั้นน้ำเงินล้านโดยทีมงานไก่ย่างพันนักสู้ครับ <laughs> ที่จริงอ่ะซักไว้ถ้าเบิ้งครับบ่ให้คนยางเตะ <laughs> เราขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่มาติดตามที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ กับขอบพระคุณหลายๆครับพี่เล่ขอที่โพสองขวด สองขวดครับ ขอบคุณครับ